สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักครับ วันนี้มาเก็บกวาด <laughs> นี่ครับ มันจะเป็นใบยางพาราครับหล่นลงมาครับเก้าวันแล้วครับเกือบสิบวันผมไม่ได้เข้ามาครับใบไม้หล่นหมดเลยครับเนี่ย แถวกระท่อมเนี่ยครับเนี่ยคนงานนอนอยู่ตรงนี้ครับ พอดีคนงานก็ คงจะไม่มีเวลากวาดหรอกครับท่านผู้ชม เพราะว่า ต้องกรีดยางตลอดเลยครับ <laughs> กรีดยางไปแล้วก็ถ้าฝนตกลงมาก็ต้อง ใช้ ไปหยอดกรดด้วยครับ ผมดูดูแล้วครับก็ผมก็ปลีกเวลามากวาดให้เด็กๆเขานะครับ ทำงานสวนยางก็ช่วยกันไปครับท่านผู้ชม เด็กๆเขาอยู่ในป่าในสวนครับ ไม่ได้ออกไปในเมืองเราก็ มีน้ำใจแบบนี้ครับช่วย ช่วยเขาไปครับ ก็ผมก็เดี๋ยวก็จะเอาน้ำมาใส่ครับนี่ครับ แทงน้ำไว้ช่วงนี้ฝนตกเหมือนกันครับแต่ว่า น้ำ ฝนมันก็เป็นพวก ใบพวกนี้แหละครับหลังคานะครับ ใบพวกนี้มันก็ไปหล่นใน ถังครับทำให้น้ำเน่าครับผมก็ น้ำในบ้านมาก็ ใส่ไว้นะครับ แต่ช่วงนี้ได้ยินข่าวแล้วครับว่าทางการ เขาจะมาต่อน้ำบาดาลให้ครับประมาณร้อยเมตรนะครับวันนี้ยื่นวันนี้นะครับวันนี้ยื่นเรื่องมาแล้วครับ พอดีผู้ใหญ่บ้านรับเรื่องไว้ครับนี่ที่ที่จังหวัดน่านนะครับอำเภอเมือง บ้านอะไรเหรอบ้าน ตำบลเลืองครับตำบลเลืองบ้านนาม่วงตำบลเลืองครับ ส่วนผมอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวมันดูผมทำงานครับ <laughs> เก็บกวาด <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมถ้าเราเก็บกวาดแล้วมัน ก็จะเก็บกวาดเราก็เอาน้ำลดก่อนครับใส่บัวลดมันเป็นฝุ่นครับ ในกระท่อมมันเป็นฝุ่นแต่ข้างนอกกระท่อมมันมันเปียก แต่ <laughs> ในกระท่อมมันไม่โดนน้ำฝนมาเลยไม่เปียก ฝุ่นขึ้น เอาน้ำใส่บัวลดลดแล้วก็กวาดทีหลังนะครับท่านผู้ชม ก็ ไปนู่นนี่ครับไปดูครับว่าผมทำงาน <laughs> ทำงานสวนก็ อิสระนะครับท่านผู้ชม ความอิสระของเขาก็มีครับประโยชน์ของเขานะครับคือ ทำงานไปก็ทำงานคนเดียวนั่นแหละครับ วันนี้คิดว่างานคงหลายอย่างครับเพราะว่าไม่ได้ตัดหญ้าอย่างเดียวคิดว่าจะมาเตรียม ฟืนให้เด็กๆเขาด้วยคนงานครับเพราะว่า ช่วงนี้มันแดดปั๊บเราก็รีบๆเก็บฟืนตุนๆไว้ครับฟืนเอาที่ไหนก็ กิ่งพวกนี้จะเป็นกิ่ง นี่ครับใหญ่นะครับ นี่ขนาดไม่กวาดนะครับนี่ใหญ่เท่าแขนเพราะนะกิ่งยางพาราครับเขา จะหักลงมานะครับ กิ่งเล็กเท่านี้ก็มีนะครับกิ่งเล็กกิ่งน้อยก็มีแบบใหญ่กว่านี้ก็มีเขาสลัดใบสลัด สลัดกิ่งเขาครับ กิ่งที่สูงก็สูงไปไอ้กิ่งที่ต่ำเขาจะตายน้ำจะแห้งครับแห้งแบบนี้ครับ เราก็ไปเก็บตอนนี้แล้วตอนที่แดดออกแล้วครับเพราะว่า ถ้าฝนตกมันเปียกมันเปียกแล้วปั๊บมันเรามาสุมไฟนะมันมันมันติดช้าครับ เสร็จครับ เดี๋ยวก็เอาน้ำไปใส่ ถังให้เด็กๆเขาครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะพาท่านผู้ชมไปดู แถวๆบ่อน้ำครับว่าเก้าวันนี้ผมไม่ได้เข้ามาในเขาเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างครับ คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ และก็กดติดตามด้วยนะครับ <laughs>